ระเบิดความร้ายกาจสมการรอคอยข้ามปีจริงๆค่ะกับ True AF8 ร้ายกาจงานนี้ทั้ง 12 นักล่าฝันเรียกได้ว่าจัดเต็มไม่มีกั๊กค้นเพลงสุดพิเศษชนิดที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้สนั่นไปทั้ง Hall Impact อย่างหนุ่มคชาที่แปลงเนื้อเพลง สวรรค์ชั้น 7 ของพี่เจเจตรินให้เป็นเวอร์ชันพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะขณะที่สาวแพรวก็มาวาดลวดลายในเพลง ตัวปลอม และหนุ่มต้น The Winner ที่นำเพลง On the Floor มาร้องและเต้นเรียกว่าไม่แพ้ต้นฉบับเลยทีเดียว
One, two, three, four.
เป็นน้ำท่วมกันทั่วบ้านทั่วเมืองทุกราชากำลังทำทุกผักสั่นสะเทือนถ้าเป็นข่าวสดที่มีเรื่องจริงไม่บิดเบือนเทเสียเองกลับมาเยือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนสาวอยากสายตอนแต่ถึงเดือนที่
นอกจากจะมีเพลงพิเศษพิเศษมาร้องกันในคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ก็ยังมีซิงเกิลแรกในชีวิตของ 12 นักล่าฝันมาให้ได้ฟังกันด้วย
สายตาที่สื่อมาถึงใจ กันตลอดไป รับรู้ได้ด้วยใจว่าฉันยังคงมีเธอ เธอเจ็บแค่ไหน ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
เรียกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของนักล่าฝัน True AF8 สนุกครบรสจริง ๆ ใครที่พลาดไปยังสามารถตามไปดูได้อีกรอบ 18 กุมภาพันธ์นี้ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยขอนแก่น และจะรู้ว่า True AF8 ร้ายกาจสมชื่อ